สวัสดีครับ พวกผมเป็น กลุ่มที่3มีสมาชิกอยู่ด้วยกัน6คน แนะนำชื่อตามนี้
อ่า
สวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐกรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนกรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพลครับ สวัสดีค่ะผมชื่อเด็กหญิงจิรพร
วันนี้ เราจะมาพูดเรื่อง ภัยธรรมชาติ มี2หัวข้อใหญ่ เรื่องที่1แผ่นดินไหว เชิญฟังเลยครับ
แผ่นดินไหวหรือสึนามิเอาแผ่นดินไหวใช่ไหมครับ
สาเหตุ
เอาแผ่นดินไหวขึ้นมา
เกิดจากการกระทำของ อ่านเลยสิ
ไม่เป็นไรครับ อ่านไปเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนเอาขึ้นมา
เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ได้แก่ การทดลองระเบิดปรมาณู และการระเบิดของ การกระทำเหมืองแร่ เป็นต้น สัญญาณบอกเหตุ พื้นดินเกิดการ ยกตัวขึ้นผิดปกติ ค่าความเข้มสนามแม่เหล็ก โลกเปลี่ยนแปลง สภาพการนำ ไฟฟ้าของหิน เปลี่ยนแปลง
ผลกระทบ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวจะเกิดความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน และเกิดผลเสียต่อสภาพแวดล้อม วิธีป้องกัน คือควรมีไฟฉายพร้อมถ่านไฟฉาย
แมสออกก็ได้นะครับ
และกระเป๋ายาเตรียมไว้ในบ้าน และให้ทุกคนทราบว่าอยู่ที่ไหน 2. ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ภัยธรรมชาติเรื่องที่2สึนามิ
อ่า สึนามินะเนาะโอเคเอาแมสออกก็ได้นะครับเนาะจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับ
สึนามิส่วนใหญ่เกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกใต้ทะเล อย่างฉับพลัน บริเวณที่มีน้ำทะเลจำนวนมหาศาล เมื่อเปลือกโลกทั้งสองชิ้น ทำการเคลื่อนไหวในแนวดิ่งเป็นทิศทางที่ดันขึ้นไป ทรุดลง น้ำจะมีการกระจายไปทุกทิศทุกทาง จำนวนน้ำมหาศาลทำให้เกิดคลื่นขนาดยักษ์ มีความรุนแรงและรวดเร็ว และทำลาย สัญญาณบอกเหตุ สังเกตปรากฏการณ์ของชายฝั่งทะเล หากมีน้ำทะเลลดระดับลงและเกิดการเคลื่อนไหว ให้สันนิษฐานว่าอาจมีคลื่นสึนามิตามมาได้ ผลกระทบ คลื่นสึนามิบางลูกมีขนาดใหญ่มากในบริเวณชายฝั่ง อาจมีความสูงถึง 30 ฟุต ทำให้ชายฝั่งเสียหายขนาดหนัก บ้านเรือนที่อยู่อาศัย อาจทำให้ทุกคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ วิธีป้องกัน หากเกิดสึนามิให้นำของขึ้นจากชายฝั่งหรือขนของขึ้นที่สูง เพราะสึนามิมีขนาดใหญ่ทำให้เกิดอันตรายและทำให้เราบาดเจ็บหรือตายได้ เราควรขึ้นอยู่ที่สูง หลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้ชายฝั่ง และไม่ควรก่อสร้างอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเล ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ